พระคาถาพระยาราชสีห์ ตั้งนะโมขึ้นสามจบแล้วว่าดังนี้ พุทธเศรษฐูมหานาถังวันนะกู สิงหนาทะกัง พุทธศิรสาเตเชนะมาระเสนา ปราเฉยยังชัยยะพระวันตุนี พระคาถาพญาราชสีห์นี้ ถ้าจะเข้าหาขุนนางท้าวพญาทั้งปวง หรือจะไปประจนด้วยศัตรูก็ดี ให้เสกเมี่ยงหมากอมไป เสกแป้งน้ำมันทาตัว คนทั้งหลายกลัวเรานัก บังเกิดสง่าราศี มีตบะเดชะ ถ้าจะไปรบให้ภาวนาไปเถิด มีชัยชนะแล ถึงจะเป็นความกันก็ดีให้ภาวนาไปเถิด คนครั่นครามอำนาจเราแล คาถานี้ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย ใช้สำหรับเสกเสือที่แกะด้วยเขี้ยวเสือ ใช้ทางอำนาจดีนักแล